ผักแพรวหนูงามไหมคะ ผักอะไรนะ ผักสะระแหน่ก็งามนะคะ สวนอิงไม่สวยเหมือนเคยแล้วค่ะ ผักสลัดนะคะ กระเทียมนะคะ ใบอะไรนะ ที่เรากินกับลาบอะจำไม่ได้แล้ว ที่มันคาวๆใบคาวตองนะคะ อันนี้ ถั่วอะไรไม่รู้นะคะ สะระแหน่ อันนี้กำลังปลูกอะไรนะ ปลูกฟักทองไว้กินยอดมันนะครับ แล้วก็ดอกมันเอามาแกงนะครับ เอาฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่ใส่มะนาวมันกำลังออก มันกำลังอะไรนะ งอก แตกยอดมาใหม่ สวนอิงไม่สวยเหมือนเคยแล้ว ขี้เกียจเที่ยวนะคะ อันนี้ก็ ปลูกอะไรนะ เอ่อผักแผ่วนะคะ ผักแผ่วที่มันขึ้นใหม่ ซาลาเน ฟักทองด้วย อันนี้เก็บกินทุกวันนะคะ ผักชีเก็บกินทุกวันเลย บ๊ายบายนะคะ